เอาละครับวันนี้มาอยู่กันที่ถนนราชดำเนินกลางนะครับก็ อยู่ฝั่งที่จะไปถนนราชดำเนินนอกครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเออบรรดาตึกใหม่ ตึกเก่าของถนนราชดำเนินศิลปะคณะราษฎรครับที่กำลัง ก่อสร้างปรับปรุงใหม่นะผมก็ มามาดูคร่าวๆครับผม แต่ก็สังเกตได้ลำบากนะเพราะว่าช่วงนี้เขาก่อสร้างรถไฟใต้ดินสายสีม่วงใต้ด้วย ก็จะเห็นรายละเอียดได้ยากนิดนึงนะ วันนี้มาออกแนวพาเดินไปเรื่อยครับ แต่ก็มีสิ่งที่น่าสนใจ ที่อยากให้มาเห็นอยู่นะ นี่ครับจุดนี้ก็จะมองเห็น ภูเขาทองชัดเลยครับ สถาปัตย์คณะราษฎรนี่ก็ได้ทำการปรับปรุงใหม่นะครับก็ จะเป็นรูปแบบของสถาปัตย์ตะวันตกเขาบอกว่าจะเป็นการลบประวัติศาสตร์ด้วย ด้วยครับผ่าน ความทรงจำทำนองนี้อะฮะก็มองได้หลายมุมมองนะ ตรงนี้ก็สร้างเยอะเลยครับ แถวนี้รถก็ผ่านได้แค่เลนเดียวนะ สถิตไทยชัยโยครับตึกนี้ก็เรียกว่าเด่นมากนะ เป็นธนาคารของอาคารสงเคราะห์มาครับถ้าจำไม่ผิด ตรงนี้ก็จะเป็นหอศิลป์แล้วก็ธนาคารกรุงเทพสาขา สะพานผ่านฟ้าครับ เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยในอดีต อดีตจะเป็นที่ตั้งของโรงหนังเก่าที่มิตรชัยบัญชาตั้งใจจะสร้างนะชื่อชัยบัญชาภาพยนตร์อะไรนี่แหละครับ แต่ว่ามิตรชัยบัญชาตกคอเสียไปก่อน ที่นี่ก็เลยไม่ทันได้สร้างครับเขาบอกว่าจะเป็นโรงหนังครับ ที่ตั้งข้างๆกับศาลาเฉลิมไทยตรงนี้เลยนะจะเป็นโรงหนังที่เน้นฉายแต่หนังไทยครับในยุคที่ หนังฝรั่งกำลังเฟื่องฟูอะฮะ และเห็นบอกว่า จะมีรูปของมิตรชัยบัญชาตั้งอยู่ที่เอ่อ ข้างในธนาคารกรุงเทพด้วยครับเพราะว่า มันเป็นแบบ มีตำนานวิญญาณหลอนอะไรก็ว่ากันไปนะ เรียกได้ว่าเป็นความฝันที่ยังไม่ได้สร้างหรือสร้างไม่เสร็จก็ได้ครับ ซึ่งเรื่องมิตรชัยบัญชานี่เคยไปถ่ายวัดแคนางเลิ้งแบบละเอียดยิบมารอบหนึ่งแล้ว แล้วก็เป็นคลิปวิวสูงสุดของช่องด้วย นี่ครับบอกว่าเป็น ในอดีตแบบจำนองที่ดินตรงนี้ครับมิตรชัยบัญชาจะสร้างเป็นโรงหนังเลยนะ นี่ก็เดินไปทางคลองบางลำพูครับผม แล้วก็ไปทางถนนราชดำเนินนอกครับ แล้วก็มีวัดปีนายกอยู่ด้วยนะ วัดนี้ก็เคยจะกำลังรีโนเวทอยู่นะ ไม่รู้ว่าเสร็จหรือยัง ก็เริ่มมีรถไอติมมารอแล้วนะ เพราะที่นี่คือโรงเรียนครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปเจอกันในวัดครับ โอเค เรามาถึงวัดปีนายกวรวิหารกันแล้วครับ ก็เป็นหนึ่งในวัดที่มีป้ายต้อนรับโดดเด่นเลยนะ ระหว่างจะเข้าถนนราชดำเนินนอกไปพระที่นั่งอนันตสมาคมอะฮะ ว้าว ปรับปรุงเสร็จแล้วนะ ผมเคยมาถ้าจำไม่ผิดนี่คือแบบปิดแบบ หลายโซนเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ถือว่าเข้าอุโบสถได้ละ มีศาลาการเปลี่ยนแล้วก็ รูปปั้นของเจ้าพระยาบดินทร์เดชา เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะ กรุณาถอดรองเท้าครับ เดี๋ยวขอเลือกถอดในที่ที่แดดส่องไม่ถึงนะ เดี๋ยวร้อนเท้าตายเลย นี่นะก็จะเป็น ครับพระพุทธรูปประจำครับ บอกว่า เดินทะลุถึงด้านหลังได้เลยนะ ด้านหลังนี้ไม่รู้เชื่อมออกได้หรือเปล่าครับ แต่ก็มีความเป็นชุมชนนะ ขอไปเอารองเท้ากันนะ ไปวัดท้องถิ่นนะ มีหนังสือด้วยนะเนี่ย เป็นหนังสือสวดมนต์ครับ เพราะทุกวัดก็ต้องมีหนังสือสวดมนต์ วางประจำไว้บริการสำหรับผู้ที่เข้ามาทำบุญสวดมนต์อยู่แล้วครับ แล้วก็มีโรงเรียนวัดตั้งอยู่ข้างๆ อ๋อ เป็นผลงานของเจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงห์สีหเสนีครับ เป็นผู้ดำริให้สร้างวัดแห่งนี้นะ ก็เรียกได้ว่าสร้างวัดไว้หลายวัดเลยครับ แล้วก็รวมทั้งมีการเอาชื่อมาเฉลิมพระเกียรติเป็นโรงเรียนด้วยนะ ชื่อว่าโรงเรียนบดินทร์เดชานะฮะ ส่วนศาลาการเปลี่ยนก็ โห เป็น ตั้งเป็นที่น่าจะ สวดมนต์ถวายความอาลัยพระพันปีหลวงครับ ผมเคยนอนในศาลาลักษณะนี้นะ ต่อไปลงภาคสนามประมาณ สี่ถึงห้า คืนได้ ก็ออกทางนี้ครับ นี่ครับวัดปีนายก